น้องแก้วคงลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะบ่นให้น้องทนหนาวอีกที ฟ้าเป็นพยานได้ ความรักยังไม่โปรดนิรันดรของดวงใจจากไกล เพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยหมด จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักอย่าบ่น ให้น้องทนหนาว อีกที
เอาขอเสียงดังๆหน่อย อุ้ยบ่ดังปานใดเว้ยพอ
พอแหลมเขาฉาก
แหลมไปเป็นดาราเจ้า
ไปเป็นดาราแม่ไป
ไปเขาฉากให้ข้าเจ้า
ไปเป็น โอ้ยพอแหลมแต่งหน้าละแต่งหน้าขึ้นละขึ้นเนาะ
คือเนาะ
คือพระเอกว่ะ
แต่งขึ้นละงามติ
ขึ้นละขึ้นโค้งไม่ไหม
เมื่อกี้บลูทูธร้องไมค์ใครครับ
เอาเลย
ไม่พี่ช้างครับ ไม่พี่ช้างช้างจักรพันธ์
ครับ
ช้างเดินออกมาเทสเลย
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคร
เป็นยังไงบ้าง
เสร็จแล้วเสัร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
บขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณที่ครับผมให้การต้อนรับกับพวกเราครับไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิง
เดี๋ยวพอ
ครับผม
หลอดพอ
มาลูก
อันนั้นให้ลานั่งเอาเงินจากบาทซะก่อน
แม่
อ่ะพี่น้องใครเป็นว่ามันเหลียมันอย่างกับมันสวยสวยเสยๆสักสากมาทั้งตลกน้ำเนี่ยเด้อ
พี่เด้อสุดแดงๆพี่ละ
แม่นครับ
บ่ใส่ว่าตั้งแต่สิให้ตั้งแต่อุงอิงกับพ่อแม่นดิ
แมนอยู่
แม่นครับ
ซุ่มนี่กับสแต็กก๋วยเตี๋ยวเป็นคือกันว่าสันทอง
เจ้าก็จะว่าคือหลายไงเว้อ
แต่เก่าเขาออกมายืนแต่เก่านี่มันได้เป็น500เป็นพันแล้ว
โอ้ยได้เนาะ
แม่โจกไปออกมามีแต่ดิ่งไปหาผู้ทักคุณ
เอากันธรรมดาละเดี๋ยวนี้
บ่นะคนมันกันกี่ที่ซื่อๆนี่ล่ะ
โมเมน
อย่าว่าเพิ่นอย่าว่าเพิ่น
เดี๋ยวนี้
ว่าจังไหนน้องคุณแตกบึ้มๆไป
เอาก็ว่าคือเจ้าอะไร
ความหักความแพงเพิ่นกับแพง
ตลกกับสีแม่นหมาคือไหนพูดแล้ว
เออ
บ่แม่นหมาดอก
พอแล้วเบิ่งจะสังเกตในงานเขามาหลังห้าง
ว่าจังไหนเอา
หอบของมาลุยตุยหนึ่งมา
ถามหาไผ
อีเนาะ
ว่ามันมาหากูเต้นตลอดยางมาหอด ได้เวอร์
ถาม
เต้นพระเอกวัดเต้นอุ๋งอิงอยู่ใส่ผันว่า
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวบอกต้องมาหาเจ้าพ่อแม่นตัวนี้
พูดแล้วกูก็มองไปพูดแล้วย่างอ้อมไปพูดเด้อแม่
เอาขึ้นยางอ้อม
ย่างอ้อมขึ้นมาถามกูอีก คือว่าเห็นหลานเต้นพระเอกมาคือเห็นแต่เมมมันวะ
เอาเลยนี่
กูขอว่ามันมากระเบา
อิหยังล่ะ
มะม่วง คือบ้านแม่เกิดมาคอตี
โอ้ยบ้านแม่ขอยเอิ้นบักม่วง
แต่ขนาดเขาบอกวันนี้ยังบอกท่านได้โจกให้เฮาอีกเด้
เอาก็ให้เราเดียวว่าหันเนี่ย
มันก็ให้มันก็ต่างกัน
ไปอาจารย์ไปเรารีบมิกรีบเดี๋ยวนักร้องจะขึ้นเวทีแล้ว
พูดน่ะ
ครับผม
อะไรทั้งนั้นได้เป็นตาแล้วทั้งนี้ได้รอยเศร้าหนึ่งมาเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเพลงมาเลยก็ได้
เอาขออนุญาตเช็ค sound ก่อนนะครับ
ครับผมเพลงมาเลยเพลงมาเลย
ขอบคุณบ้านพักศิวดลนะคะ
ขอบพระคุณค่ะโอ้ยเนี่ยผู้เพิ่นที่จะเลื่อนไปนาผู้เพิ่น
เอาพ่อแม่นได้อันนี้เพิ่นเสียเข่าฉากเนี่ยหนีแต่ได้เฮา พูดออกมาแล้วเพิ่นว่าไง งามที่ตามของจองน้องเจ้า ดังเงาเขาคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคงมันดังคมมีดสบตาเหมือนดังภาพอิดฟางเตือนแก้มแดงมันดังแทงของเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีคุณค่าแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลางมา ดับเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณครับโอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
เรามีโสโอทีแจกถึงที่หน้างานนะคะ
เวรกรรม น้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องพอ พี่จรเหมือนคนจรจัดพลางมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
อบอุ่นกับบ้านฮักศิวดล
จบแบบเท่ๆเวอร์ชั่นอุ๋งอิงจ้ะ
ปาดพ่อใหญ่แหลมเนี่ยเป็นพระเอกมิวสิก
กูก็เงืดอยู่เดียวเนี่ย
บาดนี้ละพ่อใหญ่แหลมจะได้ออกเทวทัต
โทรทัศน์
เราออกมาเบิดอะไรพ่อใหญ่แหลมนั่นน่ะ
จบแบบเท่ๆเวอร์ชั่น
เราบ่ท่านได้ออกช่องเดียวเท่านั้น
อุ๋งอิง
ช่องคลอด
แมน กูเปิดคนปวงเนี่ย
ทีมคอนวอย ใส่มีเวอร์อยากซื้อบ่อยู่นี่
บอรอก่อน
บ่มีดอก
โอ้
เบอร์มันเขียนยาก ขันใส่ซะละเออ
หอหีบสระอีหยาดว่าเวอร์
โอ้บ้านแม่มึงติ
ถ้าเราสะกดง่ายๆกับตอแอดอเวอร์
นี่ โอ้กูอยากเห็นคู่ กูอยากเห็นโรงเรียนบ้านมึงเนี่ยเนาะ
โอ้ ซ่อนพระเอกดิ วัดเอ้ยวันนี้ละเพลงมึงสิดังจัดเลย